จันทรุปราคาในวันวิสาขบูชา ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาหัวค่ำของวันพุธที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา จะเกิดจันทรุปราคา ซึ่งเป็นผลจากดวงจันทร์เคลื่อนผ่านเข้าไปในเงาโลก ประเทศไทยสามารถสังเกตได้ทั่วทุกภาค โดยจันทรุปราคากำลังดำเนินอยู่ขณะดวงจันทร์ขึ้นเหนือขอบฟ้าทิศตะวันออก และส่วนใหญ่ของประเทศเห็นได้ในช่วงที่เป็นจันทรุปราคาบางส่วนเท่านั้น ไม่เห็นในช่วงที่เป็นจันทรุปราคาเต็มดวง เนื่องจากจันทรุปราคาเต็มดวง สิ้นสุดก่อนดวงจันทร์ขึ้น เงาโลกแบ่งได้เป็นสองส่วน ได้แก่ เงามืดและเงามัว เงามืดมีความทึบแสงมากกว่าเงามัวหลายเท่า ช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ในเงามัวจะแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ช่วงที่เริ่มเห็นดวงจันทร์แหว่งได้ชัดเจน คือเมื่อดวงจันทร์เริ่มสัมผัสเงามืด เริ่มเกิดจันทรุปราคาบางส่วน ครั้งนี้เกิดขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เวลานั้นดวงอาทิตย์ยังอยู่บนท้องฟ้าและดวงจันทร์ยังไม่ขึ้นจันทรุปราคาเต็มดวงเกิดขึ้นในช่วงที่ดวงจันทร์ทั้งดวงอยู่ในเงามืด ตรงกับเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที ช่วงเวลาดังกล่าว พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยยังไม่เห็นดวงจันทร์ บริเวณที่ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว ได้แก่ ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปลายสุดของภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนล่างสุด อย่างไรก็ตามการสังเกตการแทบจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากตรงกับช่วงที่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะตก ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ และดวงจันทร์เพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า อาจมีเมฆหมอกมาบดบัง หลังจากสิ้นสุดจันทรุปราคาเต็มดวงแล้ว พื้นที่บางส่วนของดวงจันทร์ยังอยู่ในเงามืด โดยจันทรุปราคาบางส่วนจะสิ้นสุดในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เวลาสัมผัสเงาในแต่ละขั้นตอนของจันทรุปราคาเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ แต่ตำแหน่งดวงจันทร์ที่มองเห็นจากแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน และเวลาดวงจันทร์ขึ้นก็ต่างกันด้วย ดังที่แสดงตัวอย่างของกรุงเทพและจังหวัด ดังนี้ กรุงเทพมหานคร ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบห้าองศา ขอนแก่น สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบหกองศา จันทบุรี ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบเจ็ด องศา เชียงใหม่ ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบเอ็ด องศา นครพนม ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบเจ็ด องศา นครราชสีมา ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบหก องศา นราธิวาส ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที มุมเงย สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที หนึ่ง องศา และมุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบเก้า องศา ประจวบคีรีขันธ์ ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบห้า องศา ภูเก็ต ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบห้า องศา สงขลา ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบแปด องศา อุบลราชธานี ดวงจันทร์ขึ้น สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที มุมเงย สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที ศูนย์ องศา และมุมเงย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิบแปด องศา คำนวณต่างจากกรณีทั่วไปที่วัดจากขอบบนของดวงจันทร์ ในที่นี้แสดงเวลาที่ดวงจันทร์ทั้งดวงเริ่มขึ้นมาอยู่เหนือขอบฟ้า จากช่วงเวลาข้างต้นจะเห็นว่าดวงจันทร์อยู่ใกล้ขอบฟ้ามาก การสังเกตจันทรุปราคาในวันนี้จึงจำเป็นต้องหาสถานที่ซึ่งท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกเปิดโล่ง ไม่มีอะไรมาบดบัง นอกจากนี้ช่วงแรกหลังจากดวงจันทร์เพิ่งจะขึ้น ท้องฟ้าที่ยังไม่มืดดีนัก จะเป็นอุปสรรคอีกประการหนึ่ง ดวงจันทร์เต็มดวงขณะใกล้โลกที่สุด จันทรุปราคาครั้งนี้เกิดขึ้นวันเดียวกับที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกที่สุด หรือที่บางคนเรียกว่าซูเปอร์มูน โดยขนาดของดวงจันทร์จะใหญ่กว่าค่าเฉลี่ย ราว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้แตกต่างมากจนสังเกตได้ชัดด้วยตาเปล่าอย่างไรก็ตาม ทุกคนจะรู้สึกว่าดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ผิดสังเกตเสมอ เมื่อเห็นดวงจันทร์อยู่ใกล้ขอบฟ้า โดยไม่จำเป็นต้องเกิดซูเปอร์มูน อันเกิดจากที่มีฉากหน้า เช่นสิ่งปลูกสร้าง ต้นไม้ ภูเขา มาอยู่ใกล้ดวงจันทร์ ให้เกิดการเปรียบเทียบ หากคำนวณแล้ว ในคืนนั้น ดวงจันทร์เมื่ออยู่สูงสุดบนท้องฟ้าราวเที่ยงคืน มีระยะทางที่ใกล้กับผู้สังเกต ซึ่งอยู่บนผิวโลก มากกว่าเวลาที่ดวงจันทร์เพิ่งจะขึ้นเหนือขอบฟ้า หรือใกล้จะตกลับขอบฟ้าเสียอีก ปีนี้จะมีจันทรุปราคาเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับเทศกาลลอยกระทง เป็นจันทรุปราคาบางส่วนที่เห็นได้ในบางพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะซีกด้านตะวันออกของประเทศ ขอบคุณที่มาจากสมาคมดาราศาสตร์ไทย โดยวรเชษฐ์บุญปลอดค่ะ